พี่ฝนตื่นแล้วเข้ามีใครไม่รู้มายืนอยู่หน้าบ้านเราอะ พี่ฝน
เสียงอะไรนะปุ๊กปิ๊กฉันกำลังนอนหลับสบายอยู่เลย
แย่แล้วมีบุคคลน่าสงสัยมายืนอยู่หน้าบ้านเรา
ใครก็จะมายืนอยู่หน้าบ้านเราเขาคงเดินผ่านไปผ่านมาละมั้ง
แบบนี้ไม่เรียกผ่านและยืนตะโกนอยู่หน้าบ้านพักใหญ่แล้วเนี่ย
ใครเข้ามาตะโกนหน้าบ้านเราอย่างนั้นเหรอ
ให้ฉันทำยังไงดีล่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเหมือนได้ยินเสียงจริงๆด้วย
ข้างในอ่ะทางนี้ครับเปิดประตูหน่อยแล้ว
มีใครอยู่ข้างในบ้างครับช่วยเปิดประตูหน่อยแล้วครับ
นั่นไงเห็นเปล่าใส่เสื้อสีเขียวสีแดงอ่ะ
ฮะเดี๋ยวก่อนจริงด้วยบุคคลต้องสงสัย แย่แล้วหรือว่าจะมีเรื่องอะไรบางอย่างหรือเปล่าเนี่ย
3 ชั่วโมงก่อนหน้านั้น ทำยังไงดีล่ะเนี่ยไม่รู้ว่าน้องหญิงเป็นอะไรไปทำไมถึงไม่ตื่นขึ้นมาล่ะน้องหญิง
แย่แล้วล่ะค่ะเจ้าหญิงนางเงือกนอนหลับไป2 วันแล้วนะคะยังไม่ฟื้นขึ้นมาเลยนะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิพอจะมีใครที่จะมาช่วยเราได้บ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ
พวกเราได้ออกไปตามหาคุณปลาหมอที่อยู่ในท้องทะเลแล้วนะคะแต่ว่า
แต่ว่าอะไรกันเหรอ
คุณปลาหมอไม่อยู่นะคะ
แย่แล้วแบบนี้จะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย
พวกเราคิดว่านะคะถ้าปล่อยไว้แบบนี้องค์หญิงนางเงือกดูท่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะต้องรีบตามคนมาช่วยแล้วล่ะค่ะ
แต่ฉันว่าสองคนนั้นน่าจะพอรู้นะว่าต้องไปตามใครมาช่วยนะ
นี่เจ้าทหารเขียว พวกเขาพูดถึงใครกันแน่เนี่ย
ก็มีแค่เราสองคนไม่ใช่เหรอทหารแดง
งั้นเอาอย่างดีนะตอนนี้พวกเราพอจะมีความคิดอะไรบางอย่างแล้วล่ะครับเจ้าทหารเขียวรีบบอกเข้าไปเร็วเข้า
คือว่าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปตามคนสองคนเนี่ยมาช่วยให้เมื่อวันก่อนมีแมวลงมาด้วยนะครับ
จะแล้วล่ะครับเมื่อวันก่อนมีแมวน้ำลงมาช่วยพวกเราด้วยนะครับ
นั่นแมวบกนะเจ้าแดงนะ
แมวบกงั้นเหรอ
ใช่ๆเขาบอกว่ามีอะไรให้ไปตามได้เลยอ่ะ
ใช่แล้วล่ะครับงั้นเอาอย่างนี้นะครับในฐานะที่พวกเราเป็นทหารองครักษ์รักษาพิทักษ์ดินแดน
ทำไมชื่อยาวจังเลย
เดี๋ยวพวกเราจะไปตามคนมาช่วยนะครับ
ได้กลิ่นเจ้าแมวตัวนั้นแล้วแถวนี้เอง
ใช่แล้วใช่แล้วได้กลิ่นจริงๆด้วยดูท่าทางบ้านน่าจะอยู่แถวนี้นะพลทหารเขียว
ตกลงฉันจะเป็นพลทหารหรือเป็นทหารหรือเป็นอะไรกันแน่เนี่ยทหารแดง
เป็นทั้งสองอย่างเลยก็แล้วกันนั่นไงนั่นไงมีบันไดอยู่ตรงนั้นน่ะ
บันไดมีอยู่ตรงนี้มาต้องนานแล้วนายไม่เคยขึ้นมาหรือไงเดี๋ยวฮะ
ฉันไม่เคยขึ้นมาที่โลกมนุษย์มาก่อนเลยฉันเกิดมาอยู่ในน้ำทะเลฉันก็อยู่ที่นั่นมาตลอด ดูมันว่าฉันจะได้กินเจ้าแมวตัวนั้นแล้วนะ
ฉันก็ได้กลิ่นเหมือนกันนายต้องระวังด้วยนะมนุษย์ที่นี่เขาจะมียานพาหนะแบบเนี้ยแปลกๆเนี่ย
นี่คืออะไรนะ
อันนี้เห็นเขาเรียกกันนะว่า เอ่อ อะไรสักอย่างเนี่ยช่างเถอะ
เดี๋ยวก่อนฉันคิดว่าฉันเจอใครบางคนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อากาศดีนะครับ
คือว่าผมกำลังตามหาเจ้าแมวน้ำสีดำอยู่นะครับ
แมวน้ำไม่มีหรอกครับมีแต่แมวเฉย
อ๋อผมนึกชื่อขึ้นได้แล้วล่ะครับแมวที่ชื่อว่าปุ๊กปิ๊กนะครับบ้านเขาอยู่ตรงไหนครับ
ๆอยู่ข้างหลังนั่นนะครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะครับไหนนายบอกว่ามนุษย์เนี่ยเขานิสัยไม่ดีไง
ฉันไม่ได้พูดสักคำว่ามนุษย์นิสัยไม่ดีฉันบอกว่าให้ระวังยานพาหนะพวกนั้นเอาไว้
อ๋อระวังยานพาหนะของมนุษย์เอาไว้ใช่หรือเปล่า
ใช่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 
บ้านหลังนี้หรือเปล่าฉันได้กลิ่นแรงมากเลย
เออใช่แล้วบ้านหลังนี้แหละใช่เลย
บ้านหลังนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะ เขาจะมาช่วยพวกเราจริงๆเหรอ
ช่วยสิฉันให้ปลาทูเจ้านั่นไปต้อง3ตัว
เจ้าแมวปุ๊กปิ๊ก
เออสรุปแล้วแมวนั่นชื่อปุ๊กปิ๊กเหรอ
ใช่เจ้าแมวปุ๊กปิ๊กนายอยู่บ้านหรือเปล่า
เออมนุษย์ข้างในออกมาหน่อยได้เปล่า
ใช่มนุษย์ข้างในที่อยู่กับแมวปุ๊กปิ๊กออกมาด้วยนะ
เอาแมวออกมาด้วยเอามนุษย์ออกมาด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่นเพื่อนนายเหรอ
เพื่อนฉันที่ไหนอ่ะ
เพื่อนนายไงฉันจำได้แล้วที่นายนะเข้าไปจับปลาในเขตหวงห้ามของเขาน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋ออ้าวหวัดดีไฟเขียวไฟแดง
นี่ไงสองคนเนี่ยที่เขานะพานายมาคืนฉันน่ะ
ถูกต้องเลยแถมให้ปลาทูฉันมาต้อง3ตัวเลยนะไฟเขียวเนี่ย
อ้าวมาแล้วเหรอเจ้าแมวปุ๊กปิ๊กแล้วก็มนุษย์ที่อยู่กับแมวปุ๊กปิ๊กนี่เขาชื่อว่าอะไรนะ
คนนี้ชื่อพี่ฝนอ่ะ
คือว่าพี่ฝนนะครับตอนนี้ที่เมืองของเรานะครับเดือดร้อนมากเลยอยากจะขอรบกวนให้ช่วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับตอนนี้องค์หญิงนางเงือกอ่ะไม่รู้เป็นไรน่าจะไม่สบายนะครับ
ไม่สบายอย่างนั้นเหรอ
จะวิ่งไปไหนล่ะครับมาช่วยกันก่อนดิครับ
นี่ไงเดี๋ยวจะพาคนไปช่วยเพราะว่านะพี่เอกเขาเป็นคุณหมอนะ
ใช่แล้วพี่เอกเคยเป็นคุณหมอด้วยนะ
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าแต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะหลับอยู่พวกนายสองคนจะต้องรออยู่ข้างหน้าห้องนี่นะเดี๋ยวเขาตกใจ
เขาจะตกใจได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
เอ้าก็มาชุดปลาขนาดนั้นนี่นา
นี่ชุดปลาใช่ไหมเนี่ย
รออยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ
นั่นแหละรออยู่ตรงนั้นแหละนะ
พี่เอกพี่เอกตื่นได้แล้ว
โอ
พี่เอกพี่เอกตื่นได้แล้วตอนนี้มีเรื่องให้ช่วย
้ บู บ
พี่เอกตืู่นได้แล้ว
ฉันว่าเรียกผิดคนแล้วแหละ
ฮะทำไมอ่ะ
พี่เอกไม่น่าจะจมูกยาวขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวก่อนเอาเดี๋ยวก่อนตกลงว่าที่นอนอยู่บนที่นอนข้างบนนี่คือใคร
บู
เอาโบเหรอ
บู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 
แล้วพี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
พี่เอกน่าจะนอนอยู่อีกที่หนึ่งอ่ะ
พี่เอกแย่แล้ว
ฮะ อะไรเหรอพี่ฝน
ตื่นก่อนเถอะนะ
ง่วงนอน
ตอนนี้มีเรื่องแล้ว
ทำไมรู้สึกเหมือนกับว่าตกจากที่สูง
<laughs> ลุกขึ้นมาก่อนเร็วเข้ามีเรื่องขอความช่วยเหลือ
ฮะเรื่องขอความช่วยเหลือ
มีเรื่องเร็วเข้ารีบออกมาข้างนอก
ไปข้างนอกเลยเหรอ
ใช่ใช่ตอนนี้คุณมนุษย์ปลาเขารอพวกเราอยู่
อ๋อตกใจนี่ใครอ่ะ
สวัสดีครับคือว่าตอนนี้นะครับที่เมืองของเราเรามีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือหน่อยนะครับ
มีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะครับองค์หญิงนางเงือกของเราไม่สบาย
อ๋องั้น เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าพี่ฝน
มาเร็วเข้าเราจะต้องรีบไปช่วยเขาแต่แบบว่าตอนนี้เขาเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันขับรถไปดีกว่านะ
แล้วที่นู่นเขาไม่มีหมอเหรอครับ
คุณปลาหมอเขาออกไปข้างนอกที่ท้องทะเลนะครับตอนนี้ยังไม่กลับ
อ๋อให้ปลาหมอเป็นคนรักษาอย่างนั้นเหรอเนี่ย
มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กตามฉันมา
แล้วจะขึ้นไปกันหมดได้ไงอ่ะ
อ้าวแย่แล้วทำไงดีปุ๊กปิ๊กงั้นเอาจากนี้นะเดี๋ยวให้พี่เอกอุ้มนายก็แล้วกัน
ฮะให้พี่เอกอุ้มแล้วพี่เอกจะอุ้มยังไงพี่เอกอยู่ข้างบน
<laughs> พี่เอกอุ้มไว้ก่อนแล้วพี่เอกก็เกาะรถไว้ให้ดีๆนะ
ให้พี่เอกอุ้มปุ๊กปิ๊ก
ใช่เร็วเข้า
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวพี่ฝนจะพาขับรถไปเอง
นี่ทำไมต้องไปทางนี้
<laughs> เร็วเข้าเราจะต้องรีบไปช่วยเหลือเขา
จับไว้แน่นๆนะพี่เอก
แย่แล้วเบรกไม่อยู่
เอา
เป็นไงมั่งอะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ในชีวิตจริงทำแบบนี้ไม่ได้อันตราย <laughs> อันนี้ในการ์ตูน
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงพี่เอกออกไปก่อน
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าเราจะต้องรีบไปช่วยองค์หญิงนางเงือกก่อนนะ
ใช่แล้วล่ะครับองค์หญิงนางเงือกอยู่ตรงนั้นนะครับตรงแถวแถวใต้ประภาคารนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับที่มีปะการังแล้วก็คุณปลาอยู่อาศัยเยอะๆนะครับตรงนั้นเลย
ทำไมถึงไปอยู่ตรงนั้นกันล่ะครับ
คือว่าตอนนี้นะครับเราอพยพขึ้นมาอยู่บริเวณนี้แล้วล่ะครับ
ข้างล่างกระแสน้ำมันอุ่นเกินไปนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับและตอนนี้นั่นครับเจ้าหญิงนางเงือกนอนหลับอยู่2 วันไม่ยอมตื่นขึ้นมาเราจะทำยังไงกันดีล่ะครับคราวเนี่ย
นอนหลับตั้ง2 วันเลยเหรอครับเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าจะเหนื่อยไหมอะว่ายน้ำข้ามทะเลมาถึงตรงนี้เลย
จริงๆวันแรกก็ควรมากันได้แล้วนะครับนะ
นี่ไงพี่ฝนเจอแล้ว
ไหนอะองค์หญิงนางเงือกอะ
นี่ไงองค์หญิงนางเงือกกำลังนอนหลับอยู่จริงๆด้วย
ว่าแต่ว่าพี่เอกรู้สึกแปลกๆชอบกลนะ
เดี๋ยวก่อนนะ งั้นเอาอย่างนี้เราจะต้องเข้าไปดูใกล้ๆแล้วล่ะแล้วก็คอยตรวจสอบว่าเขาเป็นอะไรไหมอ่ะ
ทางนี้ครับทางนี้ช่วยด้วยครับ
สวัสดีค่ะคือว่าพวกเรามาจากมนุษย์โลกนะคะ
รู้แล้วล่ะครับผมให้สองคนนี้เขาไปตามมาให้นะครับ
มาแล้วครับเจ้าชายนางเงือกคือว่าสองคนนี้นะครับเป็นเพื่อนกับเจ้าแมวน้ำนะครับแล้วเขาก็สามารถช่วยเหลือคนได้เยอะเลยครับ
ฉันไม่ค่อยเข้าใจที่พวกนายพูดนะอีกอย่างหนึ่งฉันคือเจ้าชายเงือกไม่ใช่เจ้าชายนางเงือก
ทำยังไงดีล่ะครับคือว่าตอนนี้องค์หญิงของเรานอนหลับไปนานเกินไปแล้วล่ะครับ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะไปเตรียมของก่อนนะพี่ฝน
ฝากด้วยนะ
ว่าแต่ว่าทำไมเขาถึงไม่มีคนตรวจดูอาการเลยอ๋อลืมไปคุณปาหมอลงไปในทะเลลึก คุณหมอครับ คุณหมอครับ เดี๋ยวผมขอยืมอุปกรณ์แล้วก็คุณหมอหน่อยนะครับ คุณพยาบาล
มีเรื่องอะไรกันงั้นเหรอคะ
ในทะเลเกิดเรื่องแล้วล่ะครับ
ในทะเลเกิดเรื่อง แล้วมันเกิดเรื่องอะไรกันงั้นเหรอคะเนี่ย
ตอนนี้มีองค์หญิงเงือกนะครับอยู่ที่ชายหาดแล้วรู้สึกว่าเธอจะไม่สบายมากๆด้วยนะครับ
องค์หญิงเงือกงั้นเหรอคะ
ใช่แล้วผมว่าเตรียมอุปกรณ์ไปให้ครบทุกอย่างเลยนะครับ
ในรถพยาบาลจะมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายทั้งหมดเลยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าองค์หญิงเงือกอ่ะ คือเขาตัวใหญ่มากเลยนะครับ
จริงเหรอคะเนี่ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะช่วยจัดการให้นะคะ
มาทางนี้เลยครับนี่เดี๋ยวผมจะพาลงเอ๊ะแล้วรถเราจะลงน้ำได้ไงล่ะครับเนี่ย
พี่เอกมาหรือยังอะ
มาแล้วรถลงน้ำได้ด้วยเหรอพี่ฝน
ลงน้ำได้แต่แบบว่าน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถอยหลังกลับไปก่อน
ไม่ค่อยดีละควันขึ้นเอาขึ้นมาดีกว่า
ทางไหนคะทางไหนคะ
ทางนี้เลยครับคุณหมอ
ไหนคะไหนคะเนี่ย
เชิญมาตรวจสอบได้เลยนะครับว่าเขาเป็นอะไรนะครับ
ทางนี้ทางนี้พี่เอกมาทางนี้เร็วเข้า
อ้าวเขาลุกขึ้นยืนแล้วเหรอพี่ฝน
ฮะเขาลุกขึ้นยืนเหรอ
เขาลุกขึ้นยืนเหรอนั่นน่ะ
ไม่เขาไม่ได้ลุกขึ้นยืนตาฝาดหรือเปล่า
ตาไม่ได้ฝาดนะ
เดี๋ยวก่อนคุณหมอคะคุณพยาบาลคะคือว่าองค์หญิงนางเงือกของเราไม่ค่อยสบายนะคะ
เดี๋ยวคุณหมอขอตรวจก่อนนะครับ
แย่แล้วแบบนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วล่ะพวกเรา
เท่าที่ดูนี่รู้สึกว่า เขาจะใกล้จะคลอดลูกนะครับ
ฮะเดี๋ยวก่อนกำลังจะมีเบบีงั้นเหรอคะ
ถูกต้องเลยนะครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะช่วยจัดการเองก็แล้วกันนะคะใจเย็นๆก่อนนะองค์หญิงนางเงือกเดี๋ยวก่อน เหมือนมีอะไรบางอย่าง นี่ไง มาแล้วจริงๆด้วยมีเบบีกำลังจะออกมาแล้ว
นี่ช่วยกันหน่อยนะคะ
อดทนอีกนิดนึงนะคะองค์หญิงนางเงือกเดี๋ยวพวกเราจะช่วยเองค่ะ
นี่องค์ชายหรือองค์หญิงนางเงือกใหม่คะเนี่ย
นี่ไงออกมาแล้วน่ารักจังเลย
เดี๋ยวส่งต่อออกไปข้างนอกเลยนะคะพวกเรามาช่วยกันหน่อยแล้ว
นี่ไงคะนี่ไงคะออกมาแล้วน่ารักจังเลยนะคะเนี่ย
โอ้โหพี่ฝน
ฮะมีอะไรอย่างนั้นเหรอ
ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
ก็นี่ไงองค์หญิงนางเงือกนะเขาเป็นนางเงือกไง
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ฉันฝืนแล้วล่ะค่ะ
ฟื้นแล้วเหรอครับ
น่ารักจังเลยมาทางนี้แล้วเข้าในที่สุดองค์หญิงนางเงือกก็ฟื้นแล้วและที่สำคัญนะมีเบบีออกมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
1 2 3 4 5 6เลยเหรอ
6เลยค่ะ
ดีใจจังเลยนะ
ดีใจจังเลยนะคะในที่สุดฉันก็ฟื้นแล้วแล้วลูกๆของเราก็ออกมาอย่างปลอดภัยฉันไม่คิดมาก่อนเลยนะคะเนี่ยว่าฉันจะมีลูกน่ารักน่ารักขนาดนี้นะคะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะน่ารักจังเลยฉันนึกว่าเธอเป็นอะไรไปซะแล้วนะเนี่ย
ความจริงแล้วฉันนอนสลบไปนะคะ
ดีจังเลยทั้งเธอแล้วก็ลูกปลอดภัยดีดีจัง
นี่พี่เอกดูนี่สิน่ารักจังเลย
พี่เอกไม่เคยเห็นเงือกแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
น่ารักมากๆเลยนะนี่นี่นี่ทุกคนนี่น่ารักหรือเปล่า
น่ารักมากเลยองค์หญิงครับขอปลาทูเพิ่มจากอาทิตย์ละ3ตัวเป็น5ตัวได้ปะ
ได้สิจ๊ะเดี๋ยวฉันจะเพิ่มเป็น10ตัวเลยนะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยน่ารักมากๆ
ในที่สุดปุ๊กปิ๊กก็มีปลากินแล้วนั่นเนี่ย
เหมือนจะคนละเรื่องกันเลยนะพี่ฝนนะ
<laughs> แต่ว่าทุกคนปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะ
ตรงนี้น้ำแรงจังเราขึ้นไปข้างบนกันดีไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้พี่ฝนยังพออุ้มได้อยู่นะ
ดีจังเลยเบบีน่ารักมาก